สวัสดีครับพี่น้อง ลุงรักลุยสวนครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งห้วยธรรมชาตินะครับ เป็นห้วยโบราณนะครับ หม่องนี้นะครับ เพิ่นเอิ้นว่า ตาดวังเม็งนะครับเนาะ ตาดวังเม็ง แถวนี้นะครับ แต่ก่อนนี่มันสิ ถ้าเป็นหน้าฝนน้ำก็สิไหลตกแถวนี้แหละครับ งามนะครับ แล้วก็มีสิมเก่านะครับ เป็นสิม แต่ก่อนนี่อาจสิเป็นวัดก็ได้นะ เพิ่นเว้าให้ฟังนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่เหลือซากแล้วล่ะครับ แต่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกว่าแต่ก่อนก็สิเห็นเป็นเสาสิม เป็นคล้ายๆกับวัดเก่าอยู่บริเวณนี้นะครับเนาะ บรรยากาศธรรมชาติก็ โอ้ งามคักอีหลีครับพี่น้อง ก็เป็นหม่องหาอยู่หากินของชนบทอีสานบ้านเฮานะครับ ของชาวบ้านแถวนี้ก็สิเป็นแหล่งหาอยู่หากินนะครับ หาส่อนกุ้ง ส่อนปลา หรือว่าใส่เบ็ด หรือก็หว่านแหนะครับ แถวนี้นะครับเนาะ นี่บรรยากาศนะครับ ก็สิเป็นหม่องหาอยู่หากินของชาวบ้านนะครับ ที่เพิ่นพากันมาหากินนี่ น้ำนี่นะครับ มันก็สิไหลลงไปพุ้นล่ะ ทางมูลพุ้นล่ะพี่น้อง นี่ น้ำนี่ใสเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มันก็สิเป็นฤดูหนาวนะครับเนาะ น้ำที่ไหลอยู่นี่นะครับ ก็สิเป็นน้ำออกบ่อนะครับ เป็นน้ำซึมมาจากฝั่งห้วยนะครับ หรือว่าจากก้นห้วยนี่ น้ำมันสิซึมลงมานะครับเนาะ เป็นน้ำที่ใส น้ำซึมนะครับ บ่แม่นว่าน้ำไหลมาจากทางอื่นนะครับเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นฤดูฝนนะครับ เป็นฤดูแล้งแล้วนะครับ น้ำก็สิซึมออกจากก้นห้วยนะครับ ห้วยนี่ลึกเด้อพี่น้อง สูงประมาณ ลึกประมาณ โอ้ หลายนะครับ ในห้วยก็สิมีหอย มีนี่นะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่หอย เป็นหอยจูบนะครับ หอยจูบ เต็มหมดแล้วพี่น้องนะมื้อนี้ นี่ แล้วก็พวกปลานะครับ ปลาซิว ปลาขาวน้อยนะครับ เต็มหมดนำมื้อนี้นะครับ นี่ พี่น้องเฮา ชาวบ้านเขาก็สิพากันมาส่อนนะครับ ฤดูน้ำหลากนี่พี่น้อง ฤดูฝนนี่ ช่วงเดือน 6 เดือน 7 ฝนตกมานะครับ น้ำไหลมานี่ มันก็สิไหลลงไปทางมูลนะครับ บัดนี้ปลามูลก็สิขึ้นมานะครับ ขึ้นมาไข่ ขึ้นมาไข่นี่ล่ะ มาทางตาดนี่ล่ะครับพี่น้อง นี่ขึ้นมาทางนี้ล่ะนี่ ไหลมา ปลาก็สิขึ้นมานี่ล่ะ พี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็สิมาหว่านแหเอานะครับ พวกปลากด ปลาอีไท โอ้ หลายอย่างปลานะครับ เพิ่นสิขึ้นมาไข่ เพิ่นสิขึ้นมาทวนกระแสน้ำขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เอานี่ก็สิเป็นพะลานหินบักใหญ่นะครับเนาะ เป็นพะลานหินอยู่ในห้วยนะครับ คนก็สิมาหว่านแหนี่เต็มแล้วครับ แต่ยามน้ำไหล ยามน้ำไหลเนี่ยครับ นี่ ทางเส้นนี้ก็สิ นี่พี่น้อง มันก็สิเป็นทางพุ้นละไปอีกฝั่งหนึ่งของห้วยนะครับ ไปฝั่งนี้ก็สิมีอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ อีก เป็นบ้านค้อ บ้านศรีฐานนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งพี้นะครับ พี่น้อง นี่ นี่ขึ้นไปฝั่งทางนี้นะครับ นี่ แล้วก็นี่จะเห็นทางขึ้นนะครับ นี่ ทางขึ้นไปบ้านศรีฐานนะครับเนาะ ไปบ้านค้อ ข้ามไปอีกฝั่งนั้นก็สิเป็นของตำบลดู่นะครับเนาะ พิกัดหม่องนี้ก็ตั้งอยู่ตำบลโพนเฝานะครับ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ห้วยนี่นะครับ เพิ่นก็เอิ้นว่า เพิ่นเอิ้นว่าห้วยกะเดินพี่น้อง ห้วยกะเดิน ก็สิไหลมาแต่ทางพุ้นล่ะครับ ทางภูสิงห์พุ้นนะครับเนาะ ไหลลงมาเรื่อยๆ เป็นห้วยนะครับ ก็แต่ด้านบนทางเทิงนี่นะครับ เพิ่นสิมีฝายกั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิเหลือจากโซนนี่นะครับ โซนทางตำบลโพนเฝานี่ ลงไปหาแม่น้ำมูลนะครับ ก็ยังสิเป็นห้วยธรรมชาติอยู่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นทางโบราณ ทางธรรมชาติแต่ก่อนนะครับ สูงอีหลีเด้อพี่น้อง ท่วมหัวลิบเลย <laughs> ถนนทางนี่มันก็เอิ้นทางเลิกนะครับเนาะ ทางขึ้นห้วย สูงนะครับ เป็นทางโบราณตั้งแต่สมัยแต่ก่อน เป็นทางเกวียนนะครับ เวลาหน้าแล้งนะครับ เพิ่นก็สิใช้ล้อใช้เกวียนนะครับ เดินทางไป ยังอีกหมู่บ้านต่างๆ ก็สิมาทางนี้ล่ะพี่น้อง ลงไปนี่ก็สิเป็นแม่น้ำนะครับ ลงไปแม่น้ำมูลนะครับเนาะ หม่องหาอยู่หากินของชาวบ้านเฮาก็มาแถวนี้แหละครับ ใส่แห หว่านแห บ่แม่นใส่แหนะครับ ใส่เบ็ด หว่านแห หรือว่ามาซ่อนนะครับ แถวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ ธรรมชาติ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่เทานะครับเนาะ เทานี่หลายครับพี่น้องนี่ แล้วก็น้ำก็สะอาดเด้พี่น้อง เพราะว่าน้ำนี่มันบ่ได้ไหลมาจากทางใดนะครับ มันเป็นน้ำซึม น้ำออกบ่อ ซึมในฝั่งห้วย ซึมมาซึมมาก็ไหล ฝั่งนั้นก็ซึม ฝั่งนี้ก็ซึมนะครับ ตลอดสองฝั่งห้วยนะครับ ก็น้ำมันก็สิใสนะครับ เทานี่ก็สิสะอาดนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำออกบ่อ บ่ได้น้ำมาจากทางอื่นนะครับ พี่น้อง นี่ มันก็สิมีเทาหรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนะครับเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าสาหร่ายน้ำจืด พี่น้องเฮา ผมก็สินี่ล่ะ ลองซาวเบิ่งกันว่ามันเป็นจั่งใด โอ้ พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าสะอาดมากๆ นะครับ แถวนี้น้ำ เพราะว่าน้ำใส บ่ เทานี่ก็สิเต็มนี่ สะอาดเด้อพี่น้องนี่ เพราะว่ามันสิบ่มีสารพิษนะครับ เพราะว่าน้ำมันบ่ได้ไหลมาจากทางอื่นนะครับ เป็นน้ำออกบ่อเนาะ นี่เห็นบ่ เทากำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ สิเอาไปลาบ สิเอาไปลาบซะก่อน นี่เบิ่งเตี้ยพี่น้อง นี่ เบิ่งเตี้ย นี่กำลังอ่อนๆ งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งแน่นี่ นี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิลาบเทาแล้วพี่น้องนี่ นี่ ลาบเทา <laughs> เบิ่งแน่นี่ เออ งามคักพี่น้องเอ้ย ลาบเทาคักๆ เลยมื้อนี้ นี่ เออ ลาบเทานะครับเนาะ บางคนก็บ่ฮู้ว่าลาบเทานี่เฮาเฮ็ดจั่งใดนะครับเนาะ ลาบเทานี่ก็มี เฮาเอาเทาไปนะครับนี่ เอาไปก็ไปล้างดีๆ เอาขี้ฝุ่นเอาหยังออกนะครับ ซอยดีๆ ซอยดีๆ แล้วก็เอาไปลวกนะครับ เอาไปลวกก่อน ไปลวกแล้วก็ตำป่นใส่ ก็มีข้าวคั่ว หัวหอม มีบักถั่วก็หั่นใส่ลงไปนะครับเนาะ หั่นใส่ลงไป บักถั่ว ใส่เครื่องปรุงต่างๆ นะครับ ใส่บักแข้ง ใส่หยัง บักเขือ หมู่นั้นล่ะพี่น้อง เอาไปใส่นะครับเนาะ เอามาซดกินกับข้าวแซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง งามคักอีหลีนะ เป็นเงา เป็นเงาอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ กำลังอ่อนๆ พอดีเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเอาไปลาบให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเอาเทาไปลาบพี่น้องเบิ่งอยู่ ว่าวิธีการลาบเทานี่เฮ็ดแบบใดนะครับเนาะ นี่น้ำมันก็สิมาแต่พู้นนะพี่น้อง นี่น้ำซึมออกมาก็ไหลลงไปพู้นนะครับเนาะ น้ำข้างบนบ่มีนะครับ บ่มีสารพิษนะครับเนาะ มันบ่มีสารพิษ มันก็สิมีน้ำออกบ่อนะครับ เฮาก็เอาเทานี่ไปลาบกินสบายๆ แล้วพี่น้อง สาหร่ายน้ำจืดนี่ สาหร่ายสีเขียวนะครับ มันก็สิมีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่ ถ้าเฮาเฮ็ดให้สุกนะครับเนาะ เฮ็ดให้สุกก่อนเด้อพี่น้อง เทานี่นะครับเนาะ เฮาต้องเฮ็ดให้มันสุกซะก่อน ฆ่าเชื้อฆ่าพยาธิก่อนนะครับเนาะ เผื่อว่ามันมีนะครับเนาะ แต่ว่ามันก็ต้องมีแหละนะครับเนาะ เฮาก็เอาไปลวกให้มันสุกซะก่อนนะครับเนาะ พอสุกฆ่าพยาธิได้แล้วก็จั่งเอา ปล่อยมันเย็นแล้วก็จั่งมาลาบก็ได้นะครับเนาะ เอามาปรุงเครื่องปรุงใส่เครื่องลาบนี่ล่ะพี่น้อง เอามาเฮ็ดให้มันสุกๆ นะครับเนาะ คือว่าในน้ำเฮาก็ต้องเฮ็ดสุกๆ ไว้ก่อนนะครับเนาะ แต่มันในน้ำมันก็อาจจะมีสิ่งปนเปื้อนอยู่นะครับพี่น้อง หรือว่ามันอาจจะมีพวกพยาธิอยู่นะครับ เกาะอยู่นำเทาจั่งซี้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องมาต้มให้สุกซะก่อนนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศธรรมชาตินะครับ นี่นะครับเนาะ ธรรมชาตินี่ โอ้ ในห้วยนี่ร่มรื่นอีหลีพี่น้อง สมัยแต่ก่อนนะครับเนาะ สมัยแต่ก่อนนี่ เพิ่นสิพากันมาลงห้วยนะครับเนาะ ชาวบ้านเพิ่นสิพากันมาลงห้วยนี่ เพิ่นสินิมนต์พระเด้ นิมนต์พระมาฉันเพลนะครับ หรือว่ามา ชาวบ้านเพิ่นเอิ้นกันมารวมตัวกันกินข้าวป่าแต่ก่อน ก็สินิมนต์พระมานำ มาฉันเพลนี่ล่ะ อยู่ในป่าพี้พี่น้อง ก็สิพากันมาสา สมัยแต่ก่อนเนาะ สาออก ซอยกันสาออก หม่องกว้างๆ สา สาขึ้นไป สาขึ้นไปแล้วก็ได้กุ้ง ได้ปลาซิว ได้หยังก็เอามาเฮ็ดนะครับเนาะ เอามาขั่ว มาก้อย มาหยังสมัยแต่กี้นะครับ ก็นิมนต์พระมาฉันเพลสมัยแต่กี้นะครับเนาะ สมัยนี้มันบ่มีแล้วล่ะพี่น้อง สมัยแต่กี้นี่สิมีชาวบ้านเพิ่นสิพากันออกหากินนำฝั่งห้วยหน้าแล้งนี่ หมดฤดูการทำนานี่นะครับเนาะ เพิ่นก็สิพากันมาออกมาหาปลา หากุ้ง หาหอยนะครับ เพิ่นก็สินิมนต์พระนะครับ มา ฉันข้าวป่านำมาฉันเพลนะครับ มาฉันเพลชาวบ้านก็เอิ้นว่ามากินข้าวป่า นะครับนิมนต์พระมานะครับว่าแต่ก่อน มาแล้วก็พากันหาอยู่หากินนะครับเนาะ อันนี้คือเป็นวิถีชีวิตของ ชุมชนในสมัยแต่ก่อนนะครับแต่สมัยนี้มัน <laughs> บ่มีอะพี่น้องสมัยนี้หนีไปเฮ็ดงานกันเบิดนะครับเนาะ ลูกๆหลานๆเพิ่นก็ไปหนีไปเฮ็ดงาน รับราชการแหน่เฮ็ดงานบริษัทแหน่ไปกรุงเทพกรุงไทยแหน่ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ อยู่เลี้ยงหลานล่ะพี่น้อง บ่มีเวลาที่สิ มาลงห้วยลงฮ่อง นะครับบ่มีเวลามาหาอยู่หากินคือแต่ก่อนนะครับเนาะ อยู่บ้านเลี้ยงหลานเฝ้าหลาน ลูกหลานก็ ไปกรุงเทพก็ส่งเงินมานะครับเนาะมาให้ซื้ออยู่ซื้อกิน ให้อยู่บ้านเฝ้าหลานนะครับเนาะแต่ก่อนสมัยนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ มาอยู่นี่ก็ คนนี่เต็มเลยแต่ก่อนนี่หาอยู่หากิน ผู้นั้น แหน่ผู้นี้แหน่มาเต็มเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับพ้อผู้เพิ่นมาสอนมาหยังผมก็สิ มาถ่ายทำให้เบิ่งนะครับเนาะ อันนี้คือ ตาดวังเม็งนะครับเนาะ อยู่โพนฝาวเฮานะครับเนาะหรือว่าอยู่ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับอันนี้ก็ยังเป็นชนบทอีกหม่องหนึ่งนะครับ ที่ชาวบ้านเพิ่น พากันมาหาอยู่หากิน นะครับเนาะ เนี่ย หม่องหาอยู่หากินของชาวบ้านนะครับเนาะ สมัยแต่กี้นี่ ก็ แล้งหน้าแล้งนี่ก็อาศัยลงห้วยลงฮ่องเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปรับจ้างทำมาหากินหม่องใดแต่ก่อน ผมก็ยังมาทันอยู่เด้พี่น้อง เมื่อ20กว่าปีที่แล้วนี่ก็ยังได้มาลงห้วยลงฮ่อง หาหว่านแหหว่านหยังนำเพิ่นอยู่เด้ <laughs> สมัยแต่กี้นะครับเนาะ20กว่าปีที่แล้วนะครับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วพี่น้องเพราะว่า เพิ่นไปหารับจ้างเฮ็ดงาน เข้าในเมืองแหน่แล้วก็ ส่วนมากก็ ดูแลลูกหลานอยู่บ้านนะครับเนาะ ดูแลลูกหลานอยู่บ้านนี่เห็นบ่หม่องนี้พี่น้องนี่ เพิ่นสิมาขัวเจียดจะนาเด้นี่นี่ฮอยเพิ่นขัวเจียดจะนา เจียดจะนานี่มันสิอยู่นำดินทราย นี่ หม่อง นี่ฮอยเพิ่นขัวไปแล้วล่ะนี่มันสิอยู่นำดินทราย แล้วก็บริเวณนี่ เขียดก็สิหลายนะครับเนาะ บัดนี้ยาม เดือน6นี่ เดือน5เดือน5เนาะหน้าร้อนๆนี่ เพิ่นก็สิพากันมา นี่ล่ะมาไต่เขียดหรือว่ามาหาเขียด อยู่แถวฝั่งห้วยนะครับ เขียดจะนาเขียดอีโม่ เขียดบักแอ เขียดขาคำนี่ โอ้ย เต็มเลยครับพี่น้อง นำฝั่งห้วย เอาไปเฮ็ด เอาไปปรุงอาหารนะครับ เป็นอาหารอีสานพื้นบ้านเฮา เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน เป็นวิถีชีวิตของชนบทบ้านเฮานะครับเนาะ ซึ่งหาอยู่หากินกันไปนะครับพี่น้อง ก็นี่ จากนี้ขึ้นไปพู้นพี่น้องเอ้ย ก็สิหาไล่กันลงมาทางพี้ละ มาพู้น ลงไปพู้น ฮอดแม่น้ำมูลน่ะพี่น้อง คนก็สิมากันหลายนะครับ สมัยแต่กี้ หากินในห้วย อาศัยห้วยเป็นแหล่งอาหารนะครับเนาะ แต่ก่อนนะครับ สมัยแต่ก่อนอาศัยห้วยเป็นแหล่งอาหาร แต่ก่อนมันบ่อึดบ่อยากคือคุมื้อนี้เด้พี่น้อง แต่ก่อนนี่ อู้ย หลายคักลงไปนี่ อุ้ย ปลานี่เห็นบ่ บ่อนตุ้มต่ำตุ้มต่ำแล้วแต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้ก็พอมีแหน่นะครับ แต่ก็บ่หลาย เพราะว่ามันก็เริ่มหมดไปเนาะ ธรรมชาติก็เริ่มน้อยลง ก็พวกปูปลานาน้ำก็น้อยลงพี่น้อง สมัยแต่กี้นี่ โอ้ย ถือแหย่างนำน้ำใสๆ เนี่ยครับ พ้อปลาค่อนี่ แหหว่านจอดหน่อยๆ นี่ เฮ้ย ได้แล้วแต่ก่อนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ยังเป็น หม่องนี้ก็ยังถือว่าเป็นห้วยธรรมชาติอยู่นะครับเนาะ ยังเป็นธรรมชาติอยู่ เพราะว่ายังอยู่เป็นห้วยโบราณอยู่ เมื่อ 100 กว่าปีที่แล้วก็อยู่จั่งซี้ล่ะ โอ้ ดอกให้มื่นแฮงนะครับ อันนี้สองฝั่งห้วยเฮาก็สิเต็มไปด้วยพวกผักต่างๆ พืชพันธุ์ต่างๆ นะครับ เช่นพวกผักเม็ก ผักกระโดนนะครับเนาะ อันนี้มัน เขาเอิ้นว่าผักอิหยังเนาะ หมากกะดันนะครับเนาะ เอาไปใส่ต้มปลานะครับเนาะ หมากกะดัน ผักกูด ก็พอมีให้เห็นอยู่เด้พี่น้อง น้ำนี่ใสเลยครับพี่น้อง เบิ่งจ้ะ เนี่ย กล้องมันบ่เห็นเนาะ แต่เห็นนี่ ปลานี่แล่นแซวเลยพี่น้อง ปลาซิว ปลาซิว ปลาขาวน้อยนะครับเนาะ แล่นเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่นะครับเนาะ ก็นี่เห็นบ่นี่เป็นหมู่เป็นหมู่เลย นั่นน่ะ เดือน 4 เดือน 5 นี่ก็ เพิ่นก็พากันมาส่อนละ ส่อนไปหมกพี่น้อง ส่อนไปหมก เดี๋ยวจักหน่อยน้ำก็สิขาดวังไปอีก น้ำน้อยลงไปอีก ก็พากันมาส่อนล่ะครับบาดนี้ นี่ นำหมู่นี้ก็สิมี สองฝั่งห้วยเฮานะครับ ก็สิมีเขียดนะครับ อยู่ใต้ใบตองนี่ก็สิมีเขียด เขียดขาคำ เขียดบักแอ เขียด โอ้ จะหน้านะครับเนาะ นี่อยู่ใต้ใบตองเฮานี่ นี่ มันสิมีเขียดเต็มเลยครับ นี่ นี่เห็นบ่ เขียด เขียดน้อยนะครับ นี่ เต็มหมดเลย เวลานั้นก็พากันมาไต่เอานะครับเนาะ ไต่เอาไปอ่อมไปหมกก็ว่ากันไปล่ะครับ สมัยตะกี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็หาอยู่เด้ แต่ว่าก็ต้องให้อากาศมันอ้าวๆ ร้อนๆ ซะก่อน เขียดมันจั่งสิออกมานะครับ นี่นะครับ ธรรมชาติต่างๆ ของฝั่งห้วยเฮานะครับ ร่มรื่น หน้าแล้งนี่ก็เพิ่นก็สิมักมาลงห้วยกันนะครับเนาะ มาพักผ่อนอยู่ในห้วยนะครับเนาะ หาอยู่หากิน แล้วก็นอนเล่นอยู่ฝั่งห้วยนี่แหละครับ เย็นสบายพี่น้องเอ้ย หน้าแล้งก็ถือว่าได้หลบลมร้อนไปนำนะครับเนาะ ป่าไม้สองฝั่งห้วยมันก็สิสร้างความร่มรื่นนะครับ เย็นสบายพี่น้องเอ้ย เย็นคักอีหลีนะครับเนาะ หน้าร้อนก็ยังเย็นอยู่เด้พี่น้อง นี่เย็นนะครับ นี่พากันหาอยู่หากินแล้วก็นี่แล้วเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกินนะครับเนาะ ค่ำก็จั่งเข้าบ้าน สมัยแต่กี้นะครับ นี่ผมจะให้เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศรอบๆ นี่ คือมันธรรมชาติยังหลงเหลืออยู่นะครับเนาะ ยังหลงเหลืออยู่ ธรรมชาตินี่ ต่อไปผมว่าสิบ่มีให้ลูกๆ หลานๆ เฮาเบิ่งเด้นะครับ เฮาต้องอนุรักษ์ไว้ ซอยกันอนุรักษ์นะครับเนาะ ธรรมชาติอันสดสวยงดงามนี่ หรือว่าต่อไปถ้าเฮาบ่อนุรักษ์ มันก็สิเหลือแต่ตำนานนะครับเนาะ เหลือแต่เรื่องเล่านะครับว่า กาลครั้งหนึ่งมันเคยเป็นแนวนี้นะครับเนาะ สิเหลือแต่เรื่องเว้าครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่เขียด เขียดน้อยนะครับ นี่ นั่นน่ะ เห็นบ่นะ นี่นะ เต้นแดดแดดแดดไปนะครับ นี่เอามาช่วงเดือน 5 เดือน 6 มันสิหลายนะครับเนาะ เอามาเฮ็ดอาหาร เอามาหมก เอามาหยัง นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ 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 นี่ ไปแล้ว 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 นี่ นั่น นี่นะครับ อันนี้คือ ส่วนหนึ่งนะครับ มันสิอยู่ใต้ใบตองนี่พี่น้องหลายนะครับเนาะ เขียดน้อย ยามนั้นก็พากันมาจับนะครับ ซุมื้อนี้ก็ผู้ใดได้หลายก็เอาไปตลาดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปตลาดแหน่ เอาไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดกินแหน่นะครับเนาะ ตามธรรมชาตินะครับเนาะ นี่ตามวิธีนี่ เห็นบ่ เขียดน้อย เห็นบ่ นี่ล่ะ หลายนะครับเนาะ แต่อากาศมันอ้าวๆ นี่แฮงคักเลยพี่น้อง นี่ โอ้ ทางพุ้นนะครับ ก็สิเป็นวังนะครับ เป็นน้ำมันก็สิลึกลงไป ก็มีปลา มีหยังเต็มนะครับเนาะ เอาพี่น้องเฮาบัดนี้ เบิ่งคลิปนี้แล้วเป็นจั่งใดนะครับเนาะ มีความคิดเห็นแนวใดก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับเนาะ มาบอกกันแหน่เด้อว่าเป็นจั่งใดนะครับเนาะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็จะได้หาคลิปดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ยายจ่อยนะครับเนาะ เพิ่นม่วนคักเลยนะครับ นี่ น้ำใสๆ ในห้วยนะครับเนาะ น้ำสะอาดๆ พี่น้อง กวดมานี่พ้อจักกุ้งจักหอยแล้วเราเห็นนะ พุ้นนะ เราก็มักคักเลยครับ พุ้นนะครับเนาะ จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์สนับสนุนลุงรักลุยสวนกับยายจ่อยลุยสวนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย โอกาสหน้าก็สิได้หาคลิปดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่งอีก นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจกับลุงรักลุยสวนกับยายจ่อยลุยสวนนะครับเนาะ กับบรรยากาศงามๆ นะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับนะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ